สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็เป็นเมนูนะครับ เกาเหลาหมูน้ำตกนะครับ แล้วก็เติมพริกป่นเติมถั่วนะครับ แล้วก็เติมน้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำส้มนะครับ ตามชอบนะครับจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ พอดีระหว่างทางกลับนะครับจากต่างจังหวัดจากเพชรบูรณ์นะครับ ก็แวะทานอยู่แถวสระบุรีนะครับ เลยศาลแรงงานมานะครับศาลแรงงานภาคหนึ่งนะครับ ก็จะมีปั๊มบางจากนะครับเราก็แวะทานในปั๊มบางจากนะครับ แล้วก็เติมแคบหมูลงไปนะครับ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมน้ำอีกหนึ่งทีนะครับ ส่วนทานคู่กันนะครับ ก็จะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเมนูข้าวนะครับ เป็นเมนูข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ ก็จะเป็นเมนูข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับก็ราดน้ำหมูแดงมาฉ่ำๆนะครับ แล้วก็มีไข่ให้หนึ่งใบครึ่งใบนะครับ แล้วก็ตักหมูแดงหมูกรอบทานก่อนนะครับหนึ่งคำนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็ตักหมูกรอบนะครับคำที่สองนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปให้ด้วยนะครับแล้วก็ตักคำที่สามนะครับแล้วก็ตักคำที่สามนะครับ เป็นหมูแดงล้วนๆนะครับ พอดีเพิ่งมาลงนะครับ พอดีหลังจากเราทานข้าวเสร็จแล้วก็แวะปั๊มแล้วก็ขึ้นมอเตอร์เวย์กลับเลยนะครับ เลยไม่มีเวลาโพสต์นะครับ เพราะเดี๋ยวกลัวรถติดตอนเย็นนะครับ เราก็ทานไข่ครับครึ่งซีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูจนจบนะครับ ท่านใดเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ